สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เฮดซีลาน้องอิงครับ นะครับ พ่อการชัยมานั่งถ่ายลูกสาวครับ
ห่างเขาปิดจากโมงนี่
ห่างพี่จะม่วงครับไอ้สองทุ่ม
อ๋อสองทุ่มครับผมสองทุ่มครับผม
สวัสดีครับพ่อ
สอสุริยา
โอ้ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
พ่อเอกครับพ่อเอกครับพ่อเอกไปรับครับพ่อเอกนะฮะไปต่อไปนะครับพ่อเอก
ส่วนหนาครับส่วนหนาว่านั่งเฝ้าทั้งจอดรถเชี่ยมมองจอดให้ครับ พ่อพาหลานสาวมาเตี๋ย
ได้ก่อน
มากับหลานสาววะ
ไปว่าร้านเพิ่นเครียดคือหยังจังว่าเพิ่นร้านเพิ่น
โอ้ลูกสาว
สาวหลา
ลูกสาวน้อย
เบิ่งหยังนี่ก็เบิ่งโตเราที่ละ
รถถังเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วได้แล้ว
รถถังเนาะ
ที่หลานสามารถมาหาพี่อุ๋งอิงบ่ลูก ค่ะโอ้ เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิง
คนใต้นาแรงก็เลยเลยนี่ สาวผมมาถึงเปีย
ที่พ่อบ้านอยู่ไส
บ้านคนหลายอยู่น่าจะรวยผมแต่ว่าหาก
เขาอันนั้นหรือยัง สั่งงานไปน่ะ
มานี่มาหากมาอยู่เมือง
เขาอยู่ อะไรหรือยัง
อืม
ทำไมไม่ทำไมไม่บอก
อาจารย์ อาจารย์ตก
มีตักไข่ไหมคุณพ่อ
ห้าโมงสิบ
เอฟ ซี ถามพ่ออาชิตะ
ไม่ครับ เมื่อไหร่วันที่หนึ่งอ่ะ
อ่า
ก็ตัดดอก
สามเอส
ตัดอยู่บ่
สามเอสไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับให้เจ้าภาพตั้งโต๊ะเลยก่อนไปเป็นแต่ละอย่าง
ก็บอก
ล่าสิตัดก็ได้ ให้เจ้าภาพตั้งโต๊ะก่อนนะครับย้ายไปที่ศาลเดี๋ยว เป็นเรื่องๆไป
หนึ่งสอง
เอ๊ บัดเบิ่งในนี่กับในนี่ ว่ามันจำบ่ได้เขาไปทางไหนสัตว์แม่นอยู่บ่ว่าแม่เบิ่งว่าซั่น
บ่ ตัวจริงเป็นไหนพ่อ
เออ
ตัวจริงเป็นจังไหน
ตัวจริงเพิ่นก็รอล่ะเนาะสมเพิ่นว่านั่นล่ะสม
ทั้งของทั้งสดใสตัวแท้
รอ
ผู้ใดเขาก็ว่าบัดตัวจริง นี่พอสิตายังอยู่คือเก่าเออยังคืออันหน้าคือ
เตี้ย
พอแล้วว่ามีอะไรบ่คือจังในโทรโทรทัศน์เนาะแล้วว่า
เก่าบ่เปลี่ยนครับบ่เปลี่ยน บ่คือเด้
เออ
เราหนาเสื้อไปไว้ในตู้เย็นยังไงไหมนะ
มี มีแม่มีแม่หนึ่งมาทวงผมว่าแม่นผมสิบเก้าหั่นผมว่าโอ้แม่นอีหลีบ่น้อซั่นดอก
หยอกครับหยอกครับเจ้าเน่ครับพ่อกันชัยก็สุดยอดที่สุดแล้ว
บ่ บ่นาน นาเราเอาเบิ่งเบิ่งอยู่ในเราไลฟ์สดในอันคลิปเราน่ะ
แต่เราใส่เนาะ
แม่น
แต่ตัว
จะบ่เป็นจังซี่เด้
แอนคนตัวแทนทั้งเขาทั้งพ่อสดใสเนาะ
ครับ
เริ่มไม่หนุกแล้วใช่เลย
บ่ถามดอกว่าสิถามมันโซกันกับอีหลาเมื่อวานนี่
หยอกนะ
บ่ถาม เลยเวลาล่ะ
นะ
หยอกนะ
วันที่หนึ่งเนาะ
จากนั้นผมบ่ได้ฟังยังเลย
เราไม่สนใจหรอกเราทั้งเขาแล้วทั้งบ่สนใจ
บ่ พอชิตะว่าเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
ตัวไหนกันแท้โซโซกันกับอีหลาเมื่อวานนี่
ย่างจนขาลายไปแล้ว
ที่ว่าเขาเอาเงินมาให้อีหลา
บ่รู้เด้อ
เขา
ไปบอก
เดี๋ยวร่วมตัว
เสียโน่นไปเนาะ
ใช่ครับเราจริงก็
ว่าเขาเอาเงินมาให้อีหลา
รอรอ เรารอเลยเราดีเลย
เท่าไหร่สองพันคนป่ะสวัสดีครับ
เออพ่อกันใช้
เอาพอเจ้าคือว่ากดหม่องเบิ่งของคอมเมนต์แหน่สวัสดีครับเจ้าบ่กดเบิ่งออกมาแล้ว
พอวันที่หนึ่ง
ลงไปเรื่อย
รถมันติดดอกผมว่าอาทิตย์เสาร์
ไว้บ่ติด
เนี่ย เครื่องลงหรือยัง
เสาร์อาทิตย์บ่ติดดอก
เสียนนท์อยู่กับลูกนะครับ
อาช่วงรอครับมึงบรรยากาศพ่อๆมารอลูก
ที่ สนามบิน อันนี้ขอบคุณพี่น้องด้วยฮะที่มาเกาะติดนะ เดี๋ยวเราจะรายงานนะ
อีหลาร้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งเป็นบ่ครับ
บ่กล้าดอกบ่กล้าฮ้องบ่กล้าร้อง
บ่กล้า
ร้องเพลงก็บ่กล้า
มาสองพันท่านกรุณากดโป้งให้หน่อยครับมันไม่ balance กันนะเขาบอกว่าไม่ balance นะกดโป้งให้ผมเจ็ดร้อยนะ มาเลย ออกไปออกไป จอดด้วยใจ ทอดห่าง ที่บอกมาทางไหนที่ไปทางหลัง
เอาครับ
อืม
เอาไปทาง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จอดก่อนวะ
ลงก่อนคนลงก่อนซะ จอดให้น้องลงก่อน
เขาดีก็เลย ให้คนพาไปเลย เออ จอด
เข้าคางก็จะวนมาจอดไหม
จอดยัง
มาแล้วครับ เวลามาแล้วครับ คันนี้แหละครับคนจะคงจะถอยขึ้นมามั้งเนี่ยต้องเคลียร์รถ
โอ้ย
เอาคนขึ้นไปยังสั้นอีก
เขาเขาข้างทางหาง
เอาเข้าคางหางที่บ้านนี่โอ้ยนำไปพุ่นไหม เอาแลนไหมพ่อ
แล้วที่ไหนเนี่ยเดี่ยงเลย
ว่าไป
นับไป พี่แบ๊ก พี่แบ๊ก
เดี๋ยวขอทางให้น้องหน่อย
ได้ครับ
ครับผม
ไม่เขาไปหลังเวทีเลยเอาหลังจากเราแล้วเหรอ เขาไม่เขาไปหลังเวทีเลยเพราะว่าให้
ฮะ จอดนี่แล้ว
เดี๋ยวขอทางน้องหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
งานมาแล้วครับ
ทันเวลาแล้วครับ